สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีอัปเดต Seven Knights นะ ผมก็เลยจะมาสรุปการอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างโอเค อย่างแรกเลยก็คืออัศวินตัวใหม่ครับวันนี้เข้ามา 1 ตัวนั่นเองครับมาดูกันครับว่าตัวอะไร มันอยู่ในทวีปไอชาครับเมื่อกี้ผมไม่แอบดูมาแล้ว นี่ครับผมตัวนี้ครับหัวหน้าทหารภูเขาควอนโฮครับเอ้ยเอ้าสรุปมันเป็นคนหรือเสือวะเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเป็นเสือนี่หว่าเอ๊ะขอดูอีกรอบได้ไหมอ้าวจิ้มไม่ได้เว้ย อ่ะลองดูอีกช้าๆนะ นั่นเสือจริงด้วยครับ เอ้ย กลายเป็นคนอีกแล้ว มันเล่นมายากลมากวะเนี่ย โอเค เรื่องนั้นช่างมันเถอะ มาดู skill กันครับว่ามันเด็ดหรือเปล่า ขอดู skill ต่อเนื่องก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ มันบอกว่าตัวมันเองครับ ต้านทาน damage ทางกายภาพถึง 2 turn ก็คืออมตะทางกายภาพนั่นแหละ โดนเวทแล้วเสียเลือดนะ เฉพาะตัวนี้ แล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ให้ทีมอีก 30% ทุกตัวครับ ตรงนี้เหมือนลูลี่เป๊ะเลยครับผม แต่ว่าลูลี่เนี่ยมันจะอมตะตรงนี้ 3 turn นะครับผม แล้วก็ติด cri 30 เท่ากัน ไม่ใช่แค่นั้นครับยังมีอีกครับ ก็คือว่าตรงนี้จะเหมือนเอสตรงที่เมื่อเราโดนแบบว่าโจมตีแรงมากๆในดอกเดียวเนี่ยมันจะไม่ตายครับ มันจะเหลือเลือดอยู่ติ่งเดียวครับก็คือ 1 นั่นเองครับ skill เดียวครับแสดงผลถึง 3 อย่างด้วยกันครับอมตะทางกายภาพ แล้วก็เพิ่มโอกาส cri ทีม แล้วก็เมื่อเราโดนโจมตีหนักๆครับไม่ตายครับเหลือ 1 โอเครู้เรื่องครับ มองจาก skill ตรงนี้โอ้โหน่าใช้ไว้แฮะมาดู skill active กันบ้างครับสำหรับตัวนี้ skill แรกครับสร้างความเสียหายทางกายภาพ 150% แก่ศัตรู 1 ตัว มีผลทะลุ buff ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันบอกว่ามันจะโจมตีถึง 2 ครั้งด้วยกัน ตรงนี้นะครับผมไปหาข้อมูลมาก็คือว่าสมมุติว่าใช้ skill นี้ใส่ลิโป้ที่มีเกราะถึง 6 ครั้งใช่ไหมใช้ skill นี้ skill เดียวครับเกราะลิโป้จะโดนลบไป 2 ครั้งนะครับผมอันนี้ชัวร์ครับฟันธงครับผมเพราะฉะนั้น ไอตัวเนี้ยเหมาะสมมากสำหรับไอพวกเจอเกราะแบบลิโป้นั่นเอง เช่นแบ็กโรดลิโป้เนี่ยโดน skill เดียวครับโดนลบไป 2 ครั้งประมาณนั้นแหละที่บายงงไหมไม่งงเนอะโอเค ถามเองตอบเองก็ได้ไอ้บ้า ต่อไปครับ skill ต่อไปก็ skill หน้าเสียนี้ครับเป็น skill หมู่ 5 เป้าครับสร้างความเสียหายทางกายภาพ 90% แล้วก็มีผลทำให้ลดพลังโจมตีทางกายภาพของเป้าหมาย 40% นานถึง 2 turn ไปไปมาๆนะผมว่า skill active เนี่ยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้มันน่าสนใจไง skill ต่อเนื่องอ่ะน่าสนใจแต่ว่าเมื่อเอามารวมกับไอ้ตัวเนี้ย มันเฉยๆอะ ไม่รู้จะปั้นดีไม่ปั้นดีมันครึ่งๆกลางๆครับบอกไม่ถูกครับมันก็กลางๆเกือบจะเก่งนะโอเคแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าโอเคหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ถ้าจะปั้นมันนะครับ แน่นอนว่าเมื่อมีอัศวินตัวใหม่เข้ามาในวันแรกเนี่ย patch นั้นๆครับก็จะมี raid อัศวินตัวนี้เข้ามาครับดูกันครับว่าในอาทิตย์นี้มีตัวไหนบ้างครับนอกจากควอนโฮเนี่ยก็มีเอสกับซุนหงอคงด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้ครับเพิ่มอัตราการได้รับ 3 ตัวนี้นั่นเองครับ 4-6 ดาวนะครับผม และในวันนี้ครับก็ยังมีของรางวัลจากสงครามกิลด์ pre-season ที่แล้วครับเพิ่งจบไปเมื่อวานหมาดๆเองครับผมก็ของรางวัลก็เข้าตัวทุกคนเลยนะผมก็กดรับไปเรียบร้อยแล้วครับพวกรูบี้กับโทปาแล้วก็ชุด costume ของรูบี้นั่นเองครับ ตัวนี้ก็ไม่มีขายนะครับผมไม่สามารถซื้อได้นะครับผมนี่ ตัวนี้ครับผมนี่หล่อมาก ก็คือว่าถ้าใครแบบว่ามีคะแนนกิลเกิน 10,000 นะครับผม ตรงนี้ครับดูจากตรงนี้ครับซีซั่นที่แล้วนะมีเกิน 10,000 กับเหรียญโทเค็นกิลเกิน 12 เหรียญนะก็จะได้ชุดไปแน่นอน 100% ครับเมื่อเช้าสำหรับคนที่มีคะแนนกิลเกิน 10,000 แต่ว่าสมาชิกคนใดครับไม่มีเหรียญถึง 12 เนี่ยก็จะไม่ได้ชุดนะครับส่วนคนที่ได้เกินก็ได้ไปโอเคประมาณนั้นแหละส่วนของรางวัลครับกิลอันดับ1เนี่ยได้แบบว่าโอ้โหร่ำรวยกันเลยทีเดียวครับ300 ruby ขออภัยครับ 3,000 ruby กับ300โทปาสทุกคนในกิลที่ได้ที่1นะครับผมส่วนผมเนี่ยเมื่อเช้าก็ได้แค่200 ruby กับ20โทปาสเท่านั้นครับน่าเสียดายครับอยู่อันดับที่59ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแหมอีกนิดเดียวก็จะ50แล้วติด1ใน50เนี่ยได้ ruby อีก500เลยนะโอ้โหเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับในการเตรียมตัวในซีซั่นถัดๆไปนั่นเองครับผม โอเคมาดูร้านค้าของอลิสกันครับว่าอะไรเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือร้านค้าโทปานะ ลดราคานะครับผมใบเซเว่นไนท์เนี่ยจากเมื่อก่อน500โทปาครับตอนนี้400เท่านั้นครับแล้วก็พีน่าเนี่ยจาก150เหลือ110แล้วก็เรอาเนี่ยจาก75เหลือ60แร่อาเดจาก8เหลือ5แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ครับผมไม่ค่อยคุ้นเลยครับก็15โทปาเท่านั้นระยะเวลากิจกรรมครับจนถึงวันที่อัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองครับมันจะลดแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะใครสนใจก็รีบเลยนะ ผมเพิ่งมานึกได้ครับเมื่อกี้โอ้โหลืมไปได้ไงวันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องสำคัญของการอัปเดตในครั้งนี้เลยครับก็คือกระดานหมากรุกนะครับผมมีใบเรียกอัศวินวิเศษก็คือลิโป้เข้ามาแล้วนะครับผมเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะครับผมสำหรับคนที่กระดานยังเล่นไม่ครบ30วันเนี่ยก็ยังเลือกไม่ได้นะต้องเล่นให้ครบก่อนมันถึงจะสามารถเรียกได้นั่นเองครับเราจะเรียกอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการครับผมว่าผมจะเลือกเอสนะครับผมโอเคมาบอกให้ดูนะฮะ แหม่เรื่องสำคัญแบบนี้ดันนึกไม่ออกครับดีนะไม่ทำคลิปเสร็จแล้วเพิ่งนึกออกไอ้งั้นแย่เลยครับผม <laughs> โอเคเมื่อกี้รีวิวร้านค้าโทปาไปแล้วใช่ไหมแน่นอนว่าร้านค้าของลิสเนี่ยก็ยังมีของขวัญของลิสด้วยครับที่เปลี่ยนไป ของขวัญของลิสในอาทิตย์นี้แจกอะไร อาทิตย์นี้ครับแจกเป็นใบเรียกอัญมณีนะครับผม4-6 ดาวนั่นเองครับผมยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้5 ดาว 6 ดาวขึ้นไปนะอย่างที่เห็นครับก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าพอใจไหมรางวัลแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับดีกว่าตังเป็นแน่แท้ครับผม ต่อไปก็เป็นร้านค้าอีกแล้วครับแหมร้านค้าเยอะจังครับอัปเดตครั้งนี้ใบเรียกอุปกรณ์ครับผมก็คือว่ามีใบเรียกอัญมณี3-6 ดาวเข้ามาแต่เห็นเขาว่ากันว่าใบเรียกอัญมณีเนี่ยจะมีอยู่ตลอดไปด้วยครับต่อจากนี้ครับไม่ปุบๆโผล่แล้ว ก็ถือว่าดีงามครับเพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าอัญมณีแบบเร่งด่วนครับก็ต้องมาที่ร้านค้านี้นั่นเองครับผมโอเครู้เรื่อง อย่างสุดท้ายในการอัปเดตในวันนี้นะครับก็คือ dungeon รายวันนะครับผมมาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไป ดันเจี้ยนรายวันระดับง่ายไม่มีแล้วครับอย่างที่เห็นครับแล้วก็ปรับระดับความยากลงด้วยครับก็คือระดับปกติเนี่ยจะง่ายลงเยอะเลยครับระดับยากก็เช่นกันครับปรับให้ง่ายลงครับทำให้เราชนะได้อย่างง่ายดายข้อดีของมันก็คือมันง่ายลง งงไหมไม่งงเนอะ แล้วก็ข้อเสียของมันครับก็คือว่าสมมติว่าเราต้องการปั้นธาตุมืดนะครับผมวันนี้สมมติว่าผมต้องการปั้นธาตุมืดเราต้องลงแบบปกติเป็นขั้นต่ำนะครับเราจะเสียรูบี้ถึง150ครับถึงจะได้ธาตุ3ดาวแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันจะมีระดับง่ายครับเสียรูบี้แค่50เท่านั้นเราจะได้ธาตุ2ดาวซึ่งถ้าลง2ครั้งเนี่ยมันก็เสียรูบี้แค่100เดียวเอาไปอัปเกรดกันเองเราก็จะได้ธาตุ3ดาวนั่นเองครับก็คือแบบเก่าเนี่ยจะประหยัดรูบี้มากกว่าแต่แบบใหม่เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเดียวเท่านั้นความเห็นของผมนะ ก็คือลงธาตุระดับสูงๆเนี่ยมันมีข้อดีแค่ประหยัดเวลาครับไม่ต้องหาวัตถุดิบมาบวกกันเองเท่านั้นครับแต่ว่าเปลืองรูบี้มากโอเคสิ่งที่อัปเดตมีเท่านี้เลยครับมาดูประกาศนอกเกมกันบ้างครับผม ประกาศนอกเกมครับผมอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ประกาศแรกเนี่ยก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดเลยครับผมไปอ่านมาแล้ว อย่างที่2ครับผม อัศวินควอนโฮครับ มาดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไร กิจกรรมที่1ครับถ้าเราสุ่มการ์ดแบบ250 รูบี้ได้ควอนโฮครับไม่ว่าจะเป็น4ดาว5ดาวหรือ6ดาวเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นใบเรียกธาตุ4ดาว1ใบในการอัปเดตครั้งถัดไปนั่นเองใบเรียกธาตุนี่ก็เป็นสุ่มนะครับผมไม่ได้เลือกนะ กิจกรรมที่2ครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ก็คือว่าถ้าเราได้ควอนโฮแล้วไม่ว่าจะเป็นการผสมหรือการสุ่มแพ็คครับผม ปั้นมันจน6ดาวแล้วก็30บวก5นะก็จะได้ใบเรียกอุปกรณ์ประเภทโจมตี6ดาวฟรีๆ1อันครับแน่นอนว่ามันจะให้ในการอัปเดตครั้งต่อไปเหมือนกันนะครับผมโอเครู้เรื่อง อันถัดมาครับผมกิจกรรมแพ็กเกจใหม่นะครับผมอันนี้ ลองดูนะ ลองอ่านดูครับว่ามันให้ทำอะไร แจกของรางวัลให้ผู้เล่นที่ซื้อแพ็กเกจกิจกรรมตัวใดก็ได้ให้ครบ3ครั้งครับก็จะได้รางวัลเป็นอัศวินคอนโฮ4ดาวครับมันคือกิจกรรมนี้ครับหน้าต่างแบบลิโป้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้เลยครับผมเนี่ยตามนี้เลยครับถ้าซื้อครบ3ครั้งครับก็จะได้อัศวินคอนโฮ4ดาวไปฟรีๆนั่นเองครับโอเคนะ ถัดมานะมาดูกันว่ามีอะไรอีก พบกับ4จักรพรรดิเอสและซึงหงอคงในอัศวินใหม่ควอนโฮครับอันนี้ก็คือเรทอัศวินนั่นเองครับไม่มีอะไรมากครับก็ถึงการอัปเดตครั้งต่อไปเท่านั้นครับเรทนี้ ปรับระดับความยากดันเจี้ยนรายวันก็บอกไปเมื่อกี้แล้วครับแต่ว่ามันก็มีกิจกรรมอีกแล้วครับ ก็คือถ้าเล่นดันเจี้ยนรายวัน5ครั้งขึ้นไปในช่วงระยะเวลา7วันเนี้ยก็จะได้รับของวันเป็นใบเรียกอัศวิน4ดาวฟรีๆไปเลย1ใบครับเป็นสุ่มนะ ก็แน่นอนว่าของรางวัลก็จะได้รับในการอัปเดตครั้งต่อไปเช่นเดิม แบนเนอร์ต่อไปมาดูกันมีอีกไหม กิจกรรมลดราคาร้านค้าโทปาสครับบอกไปแล้วนะครับผมลดทุกอันเลยแล้วก็ของขวัญกอลิสก็เป็นอัญมณีนั่นเองบอกไปแล้วเช่นกันแล้วก็กิจกรรมฉลองครบ200วันนี่ก็ต้องทำทุกวันนะครับไม่ทำไม่ได้นะเพราะว่ามันแจกของด้วยครับ แจกครบ3กล่องเอ้ยไม่ใช่ครับส่งครบ3กล่องเมื่อไหร่ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยครับผมนี่ครับ เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้สิเมื่อวานก่อนก็ได้ไปแล้วใบเรียก5ดาว อันที่กำลังจะถึงนี่ก็เป็นใบเรียกอัญมณี6ดาวนะครับผมต้องทำทุกวันแล้วก็ส่งทุกวันนะไม่ทำไม่ได้นะครับ ของฟรีทั้งนั้นครับผมแจกกระจุยกระจายโอเค ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับที่อัปเดตในวันนี้รวมทั้งประกาศนอกเกมครับโอเคไม่ถึง10นาทีแล้วเดี๋ยวผมแถมหน่อยครับลง dungeon รายวันระดับยากหน่อยครับเห็นเขาว่าง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับมาดูกันครับว่าจริงหรือเปล่า โอเค วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสด้วยครับผมตัวที่ผมใช้ก็เป็นเซอินเซอินไปเลยแล้วก็ต้องใช้ลูดี้ด้วยมั้งลาเชลครับลาเชลอยู่ไหนลาเชลลาเชลจัดมา จีจิงออกไป <laughs> ตัวอะไรดีเอายูชินรอแล้วกันครับน่าจะใช้ได้มั้ง ก็ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ครับจากนั้นนะครับผมตัวสุดท้ายขอเป็นคารินแล้วกัน จะเล่น step คล้ายๆเดิมนะ ก็คือว่าในวันนี้มันมีเวทอยู่2ตัวนะครับผมก็เลยเอาเซอินไปมันจะกันเวทได้ครับยกเว้นท่าทะลุ buff มันจะไม่กันโอเค ปรับอันนี้หน่อยครับ รู้เรื่องไป มาแล้วครับผม เริ่มด้วยอะไรดี เห็นเขาบอกง่ายกว่าเดิมเยอะจริงหรือเปล่าอุ้ย เหมือนกับว่ามันบางลงนะเนี่ย ปกติตีไปเนี่ยแทบจะสะกิดเลยทีเดียวครับ โอ้ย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 รู้ดีโดนโอ้โหเบามาก โอ้โหเบาจริงๆครับแต่ว่าในเวฟต่อไปเนี่ยลูดี้น่าจะโดนเซอินสับนะฮะ ไม่เป็นไรมาดูความแรงของเซอินกันครับจะขนาดไหน โอ้โหเบาจริงๆฮะง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับผม งั้นลุยเลยแล้วกันโอ้โหท่าของยูชินเนี่ยติดครีซะด้วย ป๊าบ 2,300 ครับผม ไม่ต้องใช้ท่าลาเชลกันแล้วจัดไปเลย ไม่ต้องไปลดเกราะมันแล้วครับโอ้โหทีเดียวตายเลยฮะปกติมันไม่ตายนะครับผม ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เอ๊ะผมจะเอาลูดี้มาไหมวะสงสัยจำวันผิดนะครับผมโอเคไม่เป็นไร <laughs> เอามาแล้วก็เอามาเลยครับผม โอ้ยมันติดสตันด้วยแฮะ ง่ายกว่าเดิมจริงๆครับผม ดีมากครับ ปกติสตันมันก็ไม่ติดนะ พวกตัวบอสนะครับผม โอเค โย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 มาเลยไม่กลัวอ้าวอ้าวจะตายแล้วล้อเล่นครับ นี่แน่ หมั่นไส้ ไปเลยโอ้ยตัวนั้นเลือดน้อยครับผม ไม่ดีแล้วครับท่าไม่ดีครับเพราะว่าเซอินผมเนี่ยจะเล็ง ไปตีตัวเลือดน้อยนะครับผมใส่จุดอ่อนหมดเลยนั่นเองครับ งั้นขอใช้ท่าของยูชิก่อนแล้วกัน หงาย แม่ตัวบนเลือดน้อยอีกแล้วครับ ก็คือตัวจริงมันอยู่ตรงนี้เราต้องพยายามฆ่าตัวจริงให้ได้ครับ โอ้โหตายกันหมดเลย ง่ายกว่าเดิมเยอะมาก คารินตายช่างมันครับผม เรียบร้อยไหม เหลืออีกตัวครับแหม่ เอ้เมื่อกี้เป็นฆ่าตัวจริงบอกว่าทำไมมันไม่ล้มหมดวะหรือว่าผมจำผิดโอเคไม่เป็นไรต้องเคลียร์ให้หมดมั้ง เคลียร์หมดทุกตัว เอ้ยตัวนี้ตัวจริงเหรอเนี่ย โดนท่าทะลุบัฟไม่ตายครับเอ้ยโดนท่าเร่งเทิร์นไม่ตายครับผม แบบนี้สบายเลยครับผม dungeon รายวันระดับยากเนี่ยได้ท่า4ดาวไงชนะอย่างง่ายๆเลยครับผม ก็สมคำล่ำลือครับที่บอกว่าง่ายกว่าเดิมเยอะ โอเคงั้นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ก็ น่าจะถูกใจหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันเอา dungeon ระดับง่ายออกไปไงทำให้เราแบบว่าต้องใช้ ruby มากขึ้นในการปั้นตัวละครนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีระดับง่ายแล้วครับระดับง่ายมันแค่50 ruby ครับระดับปานกลางมัน150 ruby ไงมันใช้ ruby เปลืองกว่านั่นเอง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยผ่าน dungeon รายวันระดับยากเนี่ยก็อยากให้ลองมาเล่นดูครับเพราะว่าถ้า4ดาวเนี่ยคุ้มจริงๆครับผมโอเคลองมาเล่นกันดูนะงั้นคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเจอกันแน่นอนครับสำหรับเซเว่นไนท์ครับสวัสดีครับผม